ผมจะพูดถึงประเด็นนี้สักหน่อยก่อนคุณธาริต เพ็งดิษฐ์น้องไบรท์
ค่ะ
หลังจากศาลฎีกามีคำพิพากษาจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาในคดีที่แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นการกลั่นแกล้ง ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นต้องรับโทษในทางอาญามาตรา157และ200ประมวลกฎหมายอาญา จำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาคนเดียวนะ อีก3 คนที่เป็นคณะพนักงานสอบสวนศาลยกฟ้อง ยกประโยชน์แห่งความสงสัยจำเลย คุณธาริตถูกควบคุมตัวเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและปรากฏว่าเมื่อวานนี้ เป็นที่เปิดเผยว่า ราชทัณฑ์ส่งตัวคุณธาริตเข้าที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์คือโรงพยาบาลเรือนจำนั่นเอง โดยเข้าไปแยกรักษาและเพิ่งได้รู้เอ้าแกเป็นวัณโรคปอดในระยะแพร่เชื้อด้วยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวอื่นๆ อย่างเบาหวานความดันโลหิตสูงอีก
คุณสิทธิ์สุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกเมื่อวานนี้นะครับว่าหลังรับตัวมาเมื่อวันที่ 10ได้รับรายงานจากผู้จัดการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับการรับตัวโดยดำเนินการตามมาตรฐานการควบคุมตัวผู้ต้องขังแรกเข้ามีการตรวจร่างกายผู้ต้องขังเข้าใหม่สอบประวัติเบื้องต้นพบว่า
มีโรคประจำตัวหลายโรคเลยค่ะ ทั้งเบาหวานความดันสูง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ คือต้องใช้เครื่อง CPAP แล้วก็มีประวัติการรักษาวัณโรคปอด
โดย
อยู่ในระยะรับยาก็คือรักษาระยะเข้มข้นนะคะ
อยู่ในการรับยารักษาระยะเข้มข้น
เป็นวัณโรคปอดซึ่งมันเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจที่แพร่เชื้อต่อผู้ต้องขังรายอื่นในเรือนจำได้ด้วย
เอาแล้ววันนั้นไปฟังคำพิพากษา
ท่านไม่ได้ใส่หน้ากากด้วย
ฮะ
ค่ะ
จากในห้องพิจารณาอาจจะใส่ จากข้อมูลเบื้องต้นร่วมกับการที่ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวหลายโรค
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครจึงได้ส่งตัวไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะ ส่งไปตั้งแต่เมื่อวาน 11 กรกฎาคมนะคะ แพทย์พิจารณารับตัวให้รักษาตัวในห้องแยกโรค หอผู้ป่วยวัณโรคของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อให้การรักษาจนอยู่ในระยะปลอดภัยไม่แพร่กระจายเชื้อ ก็เป็นการลดความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อไปสู่ผู้ต้องขังรายอื่นๆ
เนื่องจากว่าในเรือนจำเนี่ยอยู่กันหนาแน่นอันนี้ผมเติมให้
ค่ะ
และเป็นพื้นที่ปิดที่แออัดและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจในน้องไบรท์ นอกเหนือจากนั้นท่านรองสิทธิ์ก็ยืนยันว่ามีการปฏิบัติกับคุณธาริตเช่นเดียวกับผู้ต้องขังทั่วไปไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือกว่า เป็นมาตรฐานเดียวกัน เนี่ยแจ้งท่านผู้ชมก่อนเลย